สบายดีพี่น้องมานี่มาพบกับซ่องหงจ่าอีกแล้วมื้อนี้หงจ่าได้กินโดนัทพี่พี่วิวเพิ่นไปบิ๊กซีเพิ่นซื้อมาฝาก หลายหลายโลดแต่ได้พี่น้องมามามากินกับหงจ่าอืมเป็นแต่แซ่บกินมันก่อนรสนี่ช่องเป็นแต่แซ่บอืมแซ่บแซ่บหลายรสมันเป็นนมๆมันแซ่บเขาก็จะชิมแต่ละรสก่อนนี่ไว้ก่อน <laughs> ความหลังรสนี่รสอันนั้นสีชมพูอืมเหียน้ำทำจะกินแต่แท้สองอันก็อิ่มแล้วแต่อยากซีมแต่ละรสแต่ละรสมาว่ามันจะแซ่บทำไรว่ามันจะแซ่บคือกันนะรสช็อกโกแลตแซ่บแซ่บทุกรสแล้วมั้ยอันนี้มันรสอีหยังลองกินมันก่อนพี่น้องอืมมันเป็นเรียกว่าแบบช็อกโกแลตนั่นแหละมันมีใสทางในมันซีมทุกอันทุกอันจะกินบ่เบิดจังอ่ะอันนี้มันเป็นรสนี่มันเป็นหมักถั่วถั่วดินมั้งเขาสูบสูบสูบแล้วอันนั้นลงจุ่มลงไปใส่เป็นแต่แซ่บแซ่บเบิดทุกอันไหมอืมชิมเบิดทุกรสเลยรสละคำละคำละคำ อันนี้มันเป็นช็อกโกแลตอัน แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นช็อกโกแลตแต่เขาจะมาอันซุปอัน ใส่อันช็อกโกแลตที่เป็น เป็นครีม อืม นี่ตัวแซ่บๆมันนี่มันนี่บุญป่าของจามันเนี่ย ไม่ได้ไปบิ๊กซีแต่เฮิงแล้ว วันนี้พี่พี่วิวเพิ่นไปบิ๊กซีเพิ่นก็เลยซื้อมาฝาก เบิ่งชิมรสนี่ก่อน อ่าอันนี้น่ารักอะไร ติ๊งเงี้น่ารัก ลองกินเมืองตัวนี้ มันจะรสแซ่บๆ ดูดมือนะมันจะแซ่บ โอเคพี่น้องพาพี่น้องมากิน โดนัท แต่ว่ากินอันละอันละอันละ มันอิ่มแล้วไหมฮะก็กินข้าวกินนี่ก็เลยกินขนมบกหลาย โอเคพี่น้องคลิปนี้กะมาพาพี่น้องกินโดนัท กับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามของจานะไม่เด้อ อย่าลืมเข้าไปติดตามของจานะไม่เด้อ